สบายดียามแลงทุกคนช่วงนี้ก็ หลายๆมืออ้าวไก่หุ่มบ่แพ้ไก่เลยเทื่อที่ละลูก ช่วงนี้ก็หลายมือลงคลิปเทื่อหนึ่งพี่น้องบ่ได้ไปใส่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ย้ายไป เฮ้ยไปไว้เออปฏิมจังบ่ญาติเออ ผู้ผู้ผู้ย้ายไปทางมันแปลนผู้ลูกผู้ เออมาโห้ยพี่ก็ได้เดี๋ยวไก่มันก็มาเอ็มกินหันเบิดมันก็มา โห้ยรอด ไก่ตัวหน้าตาบ่เห็นหุ่งต้องให้กินต่างหากพิเศษไก่ตัวนั้น ทรมานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ในคุมมา คุมมาขวัด เฮ้ยได้ไหมเฮ้ย เดี๋ยวไก่มันกินหันเบิดมันก็โหมาดอก
ไปดูนี่เลย
อันนั้นบ่เห็นหุ่งบ่เฮ้ยกะจ้าลูกบ่เห็นหุ่งเดี๋ยวแม่ต้องเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่เฮานึ่งแล้วไปเอาน้ำห้วน ใส่ถ้วยแล้วก็จับให้มันตอดกินต่างหากไก่ตัวนั้นน่ะมันบ่เห็นหุ่ง พี่พี่เฮ้ยแถวนี้แถวนี้ มีแต่มาขวัดตะลังเรา พี่พี่เฮ้ยใส่บอลขี้ดินมันจังตอดบ่เจ็บกี่ซบมันเออ เออ เดี๋ยวเนี่ยพากันออกแล้วตามหลังกันยาวๆทั้งน่ะ พ่อบัดนี้พ่อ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  พ่อ หลายพอเลย พอแล้วลูก เอาเข้าห้อยไก่น้อยแล้วก็พอ ห้อยบัดเทื่อละน้อยบัดได้ห้อยแล้วก็เกินไปโพดนี่ พอเอามาบัดนี้แม่ไปไหวมา พอแล้วพอแล้วมันหลายโพดฮัน โอ้ย แม่เอาไว้แล้วพอแล้ว นี่ โอ้ยบ่เห็นหุ่งมันก็มาน้ำหมูทั้งมวลเดี๋ยวสิไปกินข้าวกันพี่น้องเอ้ย
อยากอยากอยากกินข้าวกับตา
อยากกินข้าวกับหยัง เดี๋ยวสิเอาไปแยกไปกินต่างหาก เอา นี่กี้นี่ดึงอันนี้กล้วยออกให้ไก่นะฮะมันของ เปลือกกล้วยฮะ ตะหลังเล่าก็จะมาขวัดนอน เออนั่นแหละดึงออกให้มัน เอาเช็ดเช็ด เช็ด <laughs> ใส่ได้ย้อนเลยได้ลูกสาวก็ได้ เมื่อวานนี่แม่ตอนเที่ยงแม่บ่มีแนวกินตอนเที่ยงผู้บักเซเว่นกับผู้สาวเก้ผู้ ผู้สาวตัวสีขาวๆ แม่นสาวกาแฟเห็นขาวจั่วอะไรได้กาแฟน่ะมันสิบ่ได้ขาวล้วนบ่ได้มันจะออกน้ำตาลปนจักหน่อย
มาเห็น
แม่นกาแฟมันเห็น มีแต่แนวอยากกินมิวกี้ก็ได้ เบิดมือเบิดเว้นเอาง่ายๆต้องมีแนวซื้อให้เพิ่นกินคู่มืออยากกินหันกินนี่ ว่าเลยเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินก็บ่ได้มื้อหนึ่งก็ ต้องได้กินอันนั้นอันนี้ ให้คุ้มไปซื้ออยากนั่นอยากนี่ เฮ้ย ทุจ้าปลาลุงไว้ไว้ทุจ้าปลาลุงสวัสดีจ้าปลาลุง บายดีจ้าปลาลุงงามๆไว้ หนุบมือ หนุบมือไว้ไว้ หนุบมือสวยๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนุบมือพร้อมลูก ไปไว้ มาซื้อขนมให้กินได้ ไปละบ่สนใจยังไปละ แตนตอดเด้อนะมาแม่แม่คือว่ามีแตนมือน่ะมันไปไหนละแตนนะ มาแม่ หวับดีค่ะบนบมือ เออ เดี๋ยวหลังจากไก่ซุ่มนี้กินนี่สิไปเอาไก่ตัวนี้ไปเกลือเข่าต่างหาก ใส่ถ้วยจับใส่มือไว้ตลอดมันตอดกิน ว่ามันงุ้มตอดกินซื่อนะ อย่างหน่อยถ้ารอดบ่รอดกะ ตามเห็นหุ่งกะ เกลือมันจบดีเนาะอีตนมันคือทรมานฮะ อยากเบิ่งตัวเองเอ้า อย่าโดดที่ล่ะสบายดีจ้าปลาลุงก่อน บายดีจ้างามๆ โอ้ยลิ้นอยู่พี่น้องเลย เห็นว่าค่ำสำนีก็ยังแดดแหมแท้ๆเด้อ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงกว่าแต่ก็ยังแดดฮ้อนแหมมึงได้เมื่อกี้ก็จังเห็ดหยังหันจากเบิ่งตะโคง เฮ้ย เบิ่งเพิ่นล่มพี่น้องเกือบให้ ล่มเอง หืม มาให้ป้าลุงเบิ่งดูหน้าเศร้าละบ่มาเศร้าละบ่ไว้ อยากเบิ่งยัง อยากเบิ่งมิวกี้เอง อยากเบิ่งตัวเองต้องใส่กล้องหน้านะพี่น้อง มามาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ยอยากเบิ่งอ่ะจักโดดพี่ชัง บ่ได้อยู่ข้างในนี่ นี่ หันหน้ามาดูมิวกี้ หันหน้ามาไว้ไว้มาเบิ่งใกล้ๆครับอยากกินน้ำปั่นไว้ ไอ้กินน้ำปั่นเร็ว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 หน้าเศร้าแล้วบ่มาให้ปลาลุงเบิ่งไว้ไว้ อ้าวผีเพจจับเด้อไผบ่ให้ปลาลุงเบิ่งแก้มมาไว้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  ไว้ เสื้อนั่นแหละเสื้อลายใหม่ ที่เบิ่งในการ์ตูนกำลังฮิตในการ์ตูนโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เราก็อยากได้เนี่ยเสื้อที่ใส่อยู่เดี๋ยวนี้ส่งมันก็มีแต่บ่ได้ใส่ใส่ส่งตัวอื่น อย่าดึงอ้าวผ้าทูพื้นรุดไปเลยดึงมันเห็นยังลูกนะ ฮะเด้มื้อเช้านี่ก็ให้ญาติดินน้ำมันอันนี้กันแหละ ก็เลยได้ซื้อมาให้ใหม่พี่น้องที่จริงมันแยกสีคนละสีได้อันนี้นะมื้อน่ะก็อยากได้รถอันนี้เนี่ย มันมีคันน้อยสำนีสี่คันแล้วก็มีคันใหญ่คันหนึ่ง ที่ว่าเขาขายอยู่สุดเดียวกันนะสุดหนึ่งมีคันน้อยคันใหญ่ แล้วก็ดินน้ำมันนี่ ใช่มันสิแยกสีมาคืออัน แต่มิวกี้เอาปนสีกันก็เลยออกเป็นสีดำๆแบบนี้ปนสีกันสารพัดสีเออ
มาแล้ว
ปลาเล็บอีหยังยาวแถบบ่ เอาดินน้ำมันน่ะแม่ไปยิกอันนี้คอยเจ็บมาหาเจ็บแล้วก็มีแม่พิมพ์มันปั้นรูปนั่นรูปนี่ได้พิมพ์
อยากกินผัก
นี่ไปหาพ่อแล้วมัน
อยากกินผัก
มันแดดยังแหมอยู่นะฮะ
อยากกิน
มีแต่แนวอยากได้มีแต่แนวอยากกิน แนวอยากกินนี่คือหมายถึงของกินลิ้นที่บ่แม่น ของกินกับข้าวถ้าเป็นพวกของกินกับข้าวหรือว่าข้าวนี่บ่กินข้าวเน่าข้าวเอาง่ายๆข้าวน้ำซ้ำปลาบ่มีกิน อยากกินแต่ของลิ้นกับนมพวกขนมพวกนมหรือว่าพวกน้ำนั่นน้ำนี่ แล้วก็อยากได้ของลิ้น เกิดศึกญาติอันนี้กันละมื้อเช้านี่นะ อยากได้หยังแล้วก็บ่แล้วบ่เลิกเด้นี่ก็มีแม่พิมพ์มันเฮ็ดรูปนั้นรูปนี้ เข้าไปข้างนอกน้ำนี่แห้งปวดหัว เข้าไปข้างนอกน้ำนี่แห้งปวดหัว
บ่บ่บ่ให้กิน
เห็นเสื้อแพนมาจากข้างนอก
บ่ให้กินน้ำปั่นฮะบ่ให้กินเลย
พี่เงาะเด่น
เอามากินได้
แล่นมาหับชาวแพน
เอาน้ำปั่นมากิน
พ่อเพิ่น บ่ได้เอาใหายลายดอกพี่น้อง มาแต่เปลี่ยนใส่รถ มาแต่เปลี่ยนใส่รถใส่รถหัวรถซึมก็เลย ซื้อมาให้แบบบ่หวาน กินแล้วเครื่องแก้วจงมาให้เครื่องแก้ว กินลายบ่ได้ กระปุกครีมเด้อลูกอันน่ะบ่แม่นคาแรมนะ
มันนี่กี้นี่ บ่วงบ่วงไอศครีม
ป๊าเบิ่งนะ ปุกบักใหญ่นะหัดคือบ่ได้หนักเนาะบ่เต็มเนาะ
ปลูกละละ อยู่
อืม วิตามิน whitening body cream ของแม่พลอยใส่ลูก ฮะเด้ผู้ปีโป้พูดพูด ฮะเด้ เฮ็ดอะไรเอาเฮ็ดอะไรเอาวางไว้ก่อนครีมนะอย่าอย่าทิ่มแห้งได้ค่อยๆวางลงครีมแม่พลอยใช้นะครีมทาผิวลูก เออเฮ็ดอะไรเอา เออไปเอาบัดนี้ เฮ็ดอะไรเอา
จ้า
ขอบคุณจ้าดีๆ
จ้า
ขอบใจเด้อ
ขอบใจลูก
ขอบใจ
ขอบใจ
เด้อ
ขอบใจลูก
อ้าว
<laughs> โอ้โห เอาอัน ไอ้แพรว่ามียังให้คอยกินบอกแพร นี่บักเซเว่นเห็ดส่งเปียกเบิด ไปนั่งเกลือข้าวไก่ตาบอดเพราะว่าไปขุบแม่ใส่
ขอบใจเด้อโอเค ขอบใจเด้อบ่
เอาไว้นะแม่ลูกครีมแม่พ่อชัยเอาสีหยัง
อาชีวะ
<laughs> บักเซเว่น เจะนายมึงก็เดียวก็ได้กินน้ำเจะนายมึงเอาสีม่วงกับสีหยังเอาได้สองอันที่เหลือแม่แช่ตู้เย็นมาให้ สะแพนเอาให้ นี่ดิบักเซเว่นมันได้กินอันนี้แล้วมันจังมาได้กินปลาหมึกนี่
กินหลายแต่ทั้งน้ำปั่นทั้งปีโป้นะฮะ
สะแพนเอาให้พี่น้องสุขข่อยมากมากเลยปลาหมึก โปทงหนึ่งปลาหมึก ปลากระป๋อง สงสัยอันก็จะส่งมาให้เพิ่นแต่อยู่ไทย เพิ่นไปเอาของมาเพิ่นก็เลยแบ่งให้
โอ้ยน้ำปั่นกระจกใช้อันนั้นหลอดไปใช้
เพิ่นส่งมาแต่ไทยพุ่นแหละ
จกกินแล้วนะฮะ
ไป มื้อแลงคือสิกินปลาหมึกหรือกินปลากระป๋องนี่แหละ
อ้าว
ว่ามื้อเช้านี่ก็กินไปละป่นกบน้อยเนาะ
หลอดไปใช้ยามือจกมือเปื้อน
ปั้นดิน เด้คือบ่ปั้นใส่รูปแอปเปิ้ลแม่พิมพ์มัน โอ้มืด เด็กน้อยนะพี่น้องคือว่าละ อยากกินกับอยากได้ของลิ้น กับอยากไปเที่ยวคู่มื้อนี้นะ เห็นชวนไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เห็นในโทรศัพท์เด็กน้อยไปแล้วก็อยากไป อยากขึ้นรถบัสอยากขึ้นรถไฟอยากขึ้นยนต์แนวบ่เคยขึ้น อยากไปลิ้นอยากไปเที่ยวอยากลิ้นของลิ้นอยากได้ของลิ้นอยากกินแต่ละมื้อมิวกี้ คุ้มอยากไปนั่นอยากไปนี่อยากกินนั่นกินนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่ กินอิ่มแล้วก็ลิ้น มักขาม กินดุอยู่สุมข่อย ก้อยแจ่วปลาแดกเนี่ยตำเนี่ยมะขามน้อย ปีที่แล้วกับปีก่อนหน้านั้นสองปีน่ะบ่มีหมาก ปีนี้พอได้กินอยู่ปีนี้ ทั้งเทิงพู้ ใหญ่สำได้แล้วหมักนาวนี่เนาะ หากคือสิบ่พอตำเนาะเขาก็หมากบ่ได้เฮิงนี่ ฟังได้เบิดล่ะ คือว่ามีอยู่ทางนี้ก็ได้แต่เก่า เสียงคอยอุ้มอิ่มอุ้มอิ่ม ช่วงนี้ฝนบ่รินปานใด ฝนตกแต่มื้อซืนนี่ผู้เทื่อหนึ่งแล้วก็บ่ได้ตก หลังจากบ่ได้ตกมาหลายมื้อ หลายอยู่แต่บิดว่าบ่มีหมากจังดีเบิ่งใกล้ๆเพราะว่าหลายหมากอยู่หมากนาวเป็น อู้หลายหมากอยู่เนาะเดี๋ยวว่าบ่มีหมากจังดีสิดอก นี่เด้ ถ้าบุรบัดเอาใจใส่ใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่ หาแนวบำรุงน่าจะเป็นอยู่นี่ปล่อยตามธรรมชาติบ่ได้บำรุงบำหยังนี่ นี่ เดี๋ยวพี่น้อง เออลายมากอยู่เด้อมันสีเขียวมันบ่อยากเห็นนี่ เป็นสาวผู้บ่จักรวมเบิด ตะบิดนับบ่ได้นับได้นี่เพราะมันยังสิบสองสิบสามหน่วยเลย ยังบ่ใหญ่ครับ เกลือแล้ว เฮ้ยบ่าวเที่ยงกินปลาหมึกอันนี้ได้ น้ำลังเจ็ดเจ็ดเที่ยงกินแล้วกินน้ำเจ้านายแพนมึงมือแรงพุ่น แล้วกินปลาหมึกโลว้าวไปเที่ยงกินน้ำข่อย บรรยากาศรอบๆบ้านค่อยค่ำลงแรงทุกคน ช่วงนี้ก็ช่วงข้าวกำลังเป็นกกเป็นกอเคี้ยวอยู่ แต่ว่าแดดฮ้อนแต่ได้ตอนแรงสิห้าโมงเลยยังแดดฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย โอเค ทุกคนเลยพอพรคลิปหน้าเด้อขอบคุณเพื่อนสุขสุคน เบิ่งกล้วย ห่อข้าวนี่บ่มีกล้วยตัวใดตึงเลย ขอตัวลาไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้องเลย